สนับสนุนความหลอนโดย พีเมดคลินิกเสริมความงาม ที่ทำให้คุณสวยและมั่นใจขึ้น ในแบบที่เป็นคุณ คุณกำลังรับฟัง Ghost Story Time คืนปล่อยผี
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตรงที่ว่า เราเนี่ยด้วยความที่บ้านเราเนี่ยเนาะอย่าใช้คำว่ายากจนเลย ยากจนยากจนจนนี่แบบว่าไม่มีเงินไปโรงเรียนคุณต้องใหม่คนอื่นนะ
เป็นขั้นกว่า
ใช่คนอื่นเขามีเงิน3 บาท4 บาทไปเนี่ยเขามหาเศรษฐีนะสมัยก่อนสมัยเราเด็กๆนะ
เออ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 
กินทั้งน้ำแข็งใสลูกชิ้นได้อะไรได้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวได้หมดภายใน3 บาท4 บาทเนี่ย
เออ
แต่เราไม่มีเงินไปสักบาทแต่ทำยังไงเราต้องไปโรงเรียนเดินก็เดินไปคนอื่นเขา มีพ่อไปส่งมีเรือพาไปส่งอีนี่น้ำท่วม
อืม
ไม่มีปัญญามีเรือเขาถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวหนึ่งถอดเสื้อเอาทั้งหมดชุดนักเรียนเทิร์นบนหัวแล้วก็เดินลุยน้ำไป3
อุ้ย เทินไว้หัว
กิโล
โอ้ยไปคุณ
เดินลุยน้ำไปเสี่ยงจระเข้มากพี่ดอกเดินไป <laughs> คือจระเข้ไม่กล้าเด็กเลยวะพอเดินไปอย่างเงี้ย3 กิโลไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องน้ำวัด
ครับ
แล้วที่ห้องน้ำที่ไปเปลี่ยนมันก็คือศาลาธรรมสังเวชเป็นศาลาที่เขาเอาศพมาตั้งก่อนที่จะเอาขึ้นเผาพระจะต้องมาสวดตรงนี้
เจริญพร เออ
เราก็ไปเปลี่ยนทุกวันด้วยความที่แบบว่าเคยชินเราก็ไม่เอะใจอะไร
ครับ
พอยายอ่ะยายก็คือแบบเห็นแล้วก็สงสารหลานยายก็บอกว่า ชื่อเก่าเราบูนเนาะ
อืม
ไอ้บูนไปอยู่วัดไหมล่ะ
เออ
เดี๋ยวยายพาไปฝากหลวงลุงเนี่ยเป็นญาติกันเขาเนี่ยเป็นญาติกับนู่นอาเหล่ากงอาเหล่าแปะอะไรก็ไม่รู้แหละญาติตั้งแต่ต้นตระกูลมาจากเมืองจีนนู่นพายเรือสำเภามาโลสำเภามาก็บอกเนี่ยเขาเป็นญาติกันแต่ว่าลงมาถึงเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือความเป็นญาติแล้วแต่ก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วบอกอ่ะได้ยายก็พามาฝากก็มาอยู่กับอุ้ยเป็นเด็กเส้นเด็กเจ้าวาดเลยมาปุ๊บมันเป็นเด็กเจ้าวาดเลยก็องค์ที่เอาไม้เรียวไล่ตีนี่แหละ
อ๋อ ครับ เออ ครับ เออ
พอเสร็จปุ๊บอ่ะ เองเคยอยู่วัดไหมล่ะบอกผมเคยอยู่วัดครับตอนสมัยเด็กๆตอนอยู่ประถมผมเคยอยู่อ่ะถ้างั้นมึงเข้าไปอยู่ห้องนี้ก็เข้าไปอยู่ก็ไปนอนเป็นเตียง
ครับ
เดิมแต่เตียงยาวนะแต่อีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นก่อนที่เราจะมานอนเตียงอาบน้ำศพนะแต่อีเนี้ยเตียงยาวเตียงใหญ่เลยเป็นเตียงปกติก็นอนแต่ในห้องไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกสักตัวพี่เนตร
อืม อืม ไม่มีอะไรเลย
พัดลมก็ไม่มี
โอ้โห
ไฟก็ไม่มี
ครับ
แถมยังมีไอ้เนี้ยไอ้โลงที่เขาบริจาคอะ
โอ้ย
ไอ้โลงที่เอาไว้ปิดโลงศพที่บริจาคให้นายนั่นนายนี่ขาวๆอะที่เอากระดาษเล็กๆแปะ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 อะแต่ไม่ใช่โลงที่ใช้จริงนะเอาไว้แปะสำหรับทำสังฆทานทำโลงศพอะไรอย่างงี้
เออ เออเออเออ จ้ะ เออเออเออ
แล้วก็จะมีถ้วยชามนู่นนี่นั่นโต๊ะเตียงตั้งแล้วก็จะมีระฆังอยู่ใบหนึ่ง
อืม
เป็นระฆังสีทองสวยมากยังไม่ได้ผ่านการใช้งาน
จ้ะ
ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกแบบซีลอย่างดีตั้งวางอยู่กับพื้น
อืม อืม
ด้วยความที่ระฆังเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถูกยกแขวนลอยขึ้น
ครับ
ต่อให้เคาะให้ตายก็ไม่มีเสียงกังวานมันไม่ดังไม่ดังแน่นอนเราก็นอนอยู่
ไม่ดัง
ยุงก็กัดเอายาหม่องมาทาจนตัวนี่แสบไปหมดเลย
อืม
ทาไว้เพราะกันยุงไม่ให้ยุงกัดพัดลมก็ไม่มีหาได้กระเศษกระดาษลังเอามากระพือ
โอ้โห ครับ เออ
แกร้อนไปนอนไปเหงื่อก็แตกพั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 กก็นอนไปประมาณสักตี
อืม
3กว่า เมง
อุ้ย
เม่ง คือทุกครั้งที่ระฆังดังหมาจะหอนรับ
หมาจะหอน
พอมันปวดหู
เออ เออ
เสียงระฆังมันจะมีความสั่นของเสียงนะเดซิเบลมันถี่มากซึ่งไอ้กะโหลกหูหมาข้างในเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอันนี้กูไม่ใช่เป็นหมานะคะคืออ่านหนังสือมาค่ะคือแก้วหูของหมาเนี่ยทุกคนมันจะมีความแบบถี่มากมันสามารถรับคลื่นพลังงานเล็กๆได้อะเธอ
ใช่
ทำไม
เดี๋ยวก็บอกทำไมรู้เรื่องหมามากล่ะคะเป็นหมาเหรอครับฉันอ่านหนังสือค่ะคนเขาเก่งค่ะคนเขารู้รอบด้านเนาะ
ทำไมหลุดแล้ว
นั่นแหละ
ทำไมหลุดแล้วทำไมหลุด
โอเคเอาต่อ
ทำไมหลุดเอา
นั่นแหละพอมัน
โอเค
เม่งปุ๊บหมาก็หอนคือเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเม่งปุ๊บหมาจะหอนเพราะว่าชีวิตผมกับคุณทองใหม่เราจะไปอยู่วัดมาตั้งแต่เด็กๆแหละ
อืม เออ
พอเม่งปุ๊บหอนอีหมาหอนเนี่ยเข้าใจเพราะว่าหมาในวัดอะมันคู่กับวัดอยู่แล้วมีวัดก็ต้องมีหมามีแมวอย่างเงี้ยคู่กันอยู่แล้วแต่ละครั้งเนี่ยมึงดังได้ไงก่อน
เออ
แล้วดังแล้วที่ไม่มีคนตีแล้วครั้งอยู่ปลายเท้าผมพี่เนตร
เออ เออ
วางกับพื้นด้วย
แล้วมันดังใช่มันดังดังเม่ง เม่งสักพักหนึ่งเสียงเปิดประตูแก๊ก
อุ้ย
คือห้องผมมาติดกับห้องหลวงลุงเจ้าวาด
ครับ
ตรงกลางเนี่ยเป็นห้องโถงรับแขก
อืม
ห้องผมอยู่ริมนี้โถงรับแขกแล้วห้องนี้หลวงพ่อเจ้าวาดหลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยแกเป็นโปลิโอขาข้างหนึ่งแกเดินจะกระเพกกระเพกแกจะต้องใช้ไม้เท้าข้างหนึ่ง
อ่า อ่
อ๋อ
กระเพกเป๊กพอเดินมาปุ๊บกึกกึกแก๊กเรารู้เลยถ้ากึกกึกแก๊กเนี่ยอีไม้เท้าลงเนี่ยเสียงเนี้ยเราจะจำได้เลยไม่ต้องเห็นหน้าเราก็รู้ว่าฝีเท้าอันเนี้ยเพราะผมเป็นคนสังเกตไงถ้าฝีเท้าเนี้ยแสดงว่าหลวงลุงเดินเ
า
อืม
ครับ
พราะมันจะมีเสียงแก๊กของไม้เท้าตามมา
อืม
ก็เปิดแก๊กแก๊กแก๊กแกก็ออกมาแก๊กแก๊กแก๊ก ได้ยินแล้วอ๋อนี่หลวงลุงเดินก็นอนประมาณตี 3นะไม่แกตื่นเช้าจึงวะปกติก็ตี 4ตี 5พระจะมาโยโซ่พระกวางอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
พอเสร็จปุ๊บ ไอ้เลี้ยงไอ้ชิบหาย
อืม อุ้ย
มึงทำให้พระตื่นทั้งวัด
เอ้า
สรุปไอ้เลี้ยงคือไปตีบนหอระฆังนู่น
เอ้าใครนะ
ไอ้เลี้ยงไอ้เลี้ยง ไอ้เลี้ยงคือเด็กวัด
อ๋อเสียงระฆัง
เป็นเด็กวัดที่เป็นเด็กออทิสติก เป็นเด็กไม่เต็มเป็นเด็ก
โอ้ ย
อ๋อเอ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 อ
เป็นเด็กแบบไอ้เบิร์นมันยังไงเนี่ยแบบเราชื่อบุญนะ
เออ
เออ
มันขึ้นไปตีระฆังเล่นตอนประมาณตี 3
เออครับ
พระก็ตื่นกันล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวจะบิณฑบาตตอนตี 3ไอ้เลี้ยงปลุกพระทั้งวัด แล้วพอเสร็จปุ๊บลุงลงมาไอ้เลี้ยงไอ้ชิบหายมึงลงมาอย่างนี้เลยอะ แล้วก็อ๋อไอ้นี่คือไอ้เลี้ยงเหรอ ทำความรู้จักใหม่กับไอ้เลี้ยงวันแรกมึงปลุกกันทั้งวัดแล้วพอเสร็จปุ๊บอ๋อ
โอ้ยสุดยอด
นี่คือไอ้เลี้ยงใช่ไหมกูจะจำไว้ว่านี่คือไอ้เลี้ยง พอมาถึงปุ๊บเช้ามา
โอ้ย
ทุกอย่างกิจกรรมทางวัดเสร็จ
ครับ
สวดมนต์ฉันข้าวเช้าเสร็จเราก็นั่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
ลุงก็ไอ้เลี้ยงมานี่
อืม
นอนคว่ำเราก็ทำไมวะเสื้อผ้ามันก็ใส่กางเกงขาสั้นเก่า
อืม
อืม
ขาดสกปรกเหมือนคนพเนจรนะ
อืม
ครับ
สภาพคือดำๆแล้วเทอะฟันทั้งหน้าสเตอร์หน้าไม่เหลือแล้วฟันหักหมด
สเตอร์นะ
ไม่มีฟันเลยยิ้มทีแลบลิ้นนะ
สเตอร์
แบบยิ้มปุ๊บสามารถกัดฟันแลบลิ้นได้อะอย่างเงี้ยลิ้นออกมาหมดเลยเพราะไม่มีฟันหน้าสเตอร์หน้าหายหมด
โอ้ โอ้ย
นี่คือสภาพไปเลี้ยง
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บนอนคว่ำลุงเอาหวายกระเบนอะนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมกลัวตอนซื้อมาม่าไงพอเราเคยเห็นไอ้เลี้ยงโดนแล้วไง
อุ้ย เออ
ฟุบตีเลย
ฟับ
เหรอ
ตีแบบมึงอย่าทำอย่างนี้นะลุงอย่างนี้บอกผมไม่ทำแล้วครับผมไม่ทำแล้วครับอย่างนี้แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะไม่คิดอะไรมากก็ปล่อยเลยเราเลยไปคิดอยู่ในใจว่ากูจะต้องทำตัวดีอยู่ที่วัดนี้ไม่กูโดนตีแน่เลยแล้วก็เลยกลัวไงเพราะตอนอยู่ที่บ้านอ่ะก็โดนตาตีบ่อยอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดื้อประมาณนึงอะไรอย่างงี้
อ๋อ เออ อืม ครับ อืม
พอเสร็จปุ๊บอยู่ไปประมาณสัก 3-4 เดือนก็เริ่มคุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับวัดคุ้นเคยกับเด็กวัดซึ่งมีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างบ้าบ้างปกติบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เริ่มเข้ากับวัดได้มากขึ้น
เออ
พอเสร็จปุ๊บวันนั้นก็นั่งอยู่น่าจะเป็นวันเสาร์
อืม
ด้วยเวลาว่างของเราด้วยความที่แบบเป็นลูกศิษย์วัดที่เป็นกระเทยอยู่คนเดียวนะ
<laughs> ครับ
กุฏิของลุงลุงจะสะอาดที่สุด
เออ
กระเบื้องพื้นเนี่ยสามารถเอาหน้าส่องอยู่ได้เลยความเงาอะเพราะเราจะไม่ปล่อยให้กระเบื้องของเราเนี่ยสกปรก
โอ้โห อืม
ไม่งั้นเขาเข้ามาแบบอุ้ยทำไมเด็กวัดกุฏินี้แบบทำแบบให้วัดกุฏิสกปรกจังเลยอะไรเงี้ยก็ขัดเขิดจนเสร็จสับเรียบร้อยพอหลังจากที่นี่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมีหน้าที่ไปเก็บดอกลีลาวดีมีเข็มยาวร้อยมาลัยอยู่อันหนึ่ง
อืม
นั่งกลองมาลัย
อืมเป็นสาว
อืมครับ
เป็นสาวแบบอยู่ในวังมีต้นลีลาวดีขึ้นเยอะ
เออเออ เออ
หลวงลุงก็นั่งไปแล้วก็มีแขกมาไหว้มานู่นนี่นั่น สักพักหนึ่งเขาหันไปมองครับ บุญมึงไปนั่งรอที่อื่นไปกูอายเขา
อุ้ย โถ โถ
นั่งอยู่สักพักหนึ่งจนแขกกลับหมดสักพักหนึ่งสัปเหร่อชื่อตาอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละ 2-3 คนแล้วก็มีคณะกรรมการวัด หิ้วปีกไอเลี้ยงมา
เอา
เออ
พร้อมเนี่ยก็เดินกระเดกกระเดกมาแล้วเท้าบริเวณตรงฝ่าเท้าเนี่ย
อืม
เลือด
อุ้ย
แบบไหลเต็มแดงแบบพอเสร็จปุ๊บ
เออ
แบกกันมาบุญ มึงลอง ทำแผลสิ เนี่ยเดี๋ยวจะส่งมึงเรียนเป็นหมอ
อืม
เออ
กลัวเลือดไหมบอกลุงผมกลัวเลือดผมเห็นไม่ได้เลยครับใจคอไม่ดีใจมันสั่นๆบอกเอามาทำไปก็ไม่มีใครกล้าทำผมว่าอ่ะค่อยๆเอาน้ำมาล้างก่อนเอาไอ้พวกแอลกอฮอล์มาล้างน้ำเกลือมาล้างเนี้ย
เออ
แล้วก็แปะแผลให้มันเราก็ไม่รู้ว่ามันไปทำอะไรมาพี่เนตรเราก็ไม่ได้ใส่ใจเนาะว่ามันจะทำเพราะปกติคนแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับตัวมันนะเพราะว่า
อืม เออ
อืม
มันไม่อยู่นิ่งมันเป็นแบบเหมือนบ้าผสมออทิสติกผสมอะไรหลายอย่างผสมสมาธิสั้น
ครับ
hyper บวกอะไรไม่รู้เยอะไปหมดเลยกับตัวไอเลี้ยงเนี่ยแต่มันพูดรู้เรื่อง
อ๋อ
เออ
มันจำชื่อทุกคนได้หมดแล้วมันไม่นั่งน้ำลายไหลน้ำลายยืดแต่มันเป็นคนบ้าที่ออกแนวกวนตีน
เออ
มันชอบขโมยรองเท้าผมขโมยกางเกงในไม่ได้เอาไปดมนะคะขโมยเอาไปใส่ บางทีก็เอามาใส่แล้วใส่บนหัวเป็นซูเปอร์แมน
เออ
จริงๆเรื่องเกงในผมก็น้อยกูทำไมกางเกงในผมมีไม่กี่ตัวสมัยเด็กอะกางเกงในก็ขาดเป็นรูพุนหมดเราก็กล่าวว่ากูไม่มีกางเกงในใส่ผมได้ใส่กางเกงในตอนผมอยู่ป.6 ผมไม่มีกางเกงในใส่ ไอ้เรื่องนี้มันขโมยผมไปอีกเอาไปใส่หัวเงี้ยที่ออกเป็นไอ้มดเอ็กอะสมัยก่อนจำได้ไหมตอนเด็กๆมันจะมีหนังเรื่องไอ้มดเอ็กกันเนาะที่จะมีคล้ายๆเหมือนมีหน้ากากอะ
เออ
แล้วมีตุ๊กตาอย่างเงี้ยไอ้เลี้ยงมันเอาไปใส่ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นงี้นี่คือลักษณะนิสัยของไอ้เลี้ยง
เออเออ
ครับ
พอเสร็จหลังจากนั้นมาเนี่ย เราก็รู้จักกับมันมันเนี่ยชอบไปรออยู่หน้าศาลหลวงพ่อจันทร์หลวงพ่อจันทร์จะเป็นหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขานับถือกัน
อืม อืม
แก้บนหลวงพ่อจันทร์เนี่ย สิ่งที่เอามาแก้บนคือ M150 หรือไม่ก็พวกเครื่องดื่มชูกำลัง
อืม
ไอเลี้ยงจะนั่งรอเฝ้าธูปหมดเลย
อืม
พอหมดปุ๊บมันจะวิ่งเข้าไปเลย
หยิบ
กี่ขวดมันแดกแดกเข้าไป
อุ้ย
2 ขวดเราก็ดีจะตายอยู่แล้ว
เออ
บางทีโหลหนึ่ง12 ขวดไอเลี้ยงกินหมดเลย
อุ้ย
วันนั้นทั้งวันไอเลี้ยงดีดเป็นม้าเลยวิ่งวิ่งทั่ววัดหมดจากปกติก็ดีดอยู่แล้วอะ มันก็จะยืนรออยู่ตรงหน้าศาลนะ พอแต่ปุ๊บวันนั้นผมก็เดินเข้าไปบอกไอ้บุญ กูมีอะไรจะให้มึง อย่างเงี้ยมันพูดไอ้บุญกูมีอะไรจะให้มึงบอกอะไรมึงเลี้ยงกูไม่เอากูกลัว มึงแบมือมาผมก็เอามือไขว้หลังเงี้ยมึงแบมือมาไม่เอากูกลัวมันก็พยายามดึงมือผมไปผมก็ไม่เอาแบมือมาแบมือมาผมก็
เออ อืม อืม ปึ๊บ
งัดมือไปพอหงายมาเสร็จปุ๊บ
เออ
มันก็เอาเหรียญมาวางมือผม
โบ๊ะ
เออ
กำใหญ่เลยเป็นเหรียญ50 บาทไอเหรียญ50 ตังค์กับเหรียญ25 ตังค์
อืม
สมัยก่อนเหรียญบาทหายากพี่เนตร 25 ตังค์50
เออเออ
ตังค์ก็ใช้ได้แล้วสมัยก่อนยังได้ใช้อยู่พอเสร็จปุ๊บหุยเลี้ยงเอาเงินจากไหนมาจังเลยเนี่ยกูให้มึง
อืม
มึงเป็นคนดี
เออ
เออ
กูเนี่ยนะคนดีกูด่ามึงทุกวันเนี่ยนะ
เออ
บอกมึงเป็นคนดีมึงไม่เคยแกล้งกูเลยแล้วมึงก็ให้ของกูใช้ด้วยกูไม่ได้ให้มึงใช้มึงขโมยกูค่ะ อีดอก ทั้งรองเท้าทั้งถุงเท้าทั้งกางเกงในกูไม่เคยให้มึงมึงขโมยกูค่ะ กางเกงนักเรียนมันก็เอาผมไปใส่ ผมก็เลยบอกว่าอะไรมึงไอเลี้ยงมันไม่ได้เรียนหนังสือนะคุณต้องใหม่มันคงอยากจะเรียนแหละมันเห็นผมไปโรงเรียนมันก็จะเอากางเกงนักเรียนผมมาใส่บ้างผมก็ต้องวิ่งไปตามทวงมันคือเพราะผมมีอยู่2
เออ เออเออ
ตัว
โอ้ครับ
กางเกงนักเรียนก็น้อยบอกมึงจะเอากูไปทำไมกูไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
มันก็จะเอามันบอกว่ามึงเป็นคนดีอ่ะมึงให้ของกูใช้อะไรเงี้ยอ่ะมันก็เอาตังค์มาให้ผมผมก็เอาตังค์นั้นนะไปใส่แก้วเป็นแก้วน้ำที่ใส่ธรรมดาอย่างเงี้ยแก้วประมาณนี้
อืม อืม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 
ซึ่งแก้วน้ำแก้วเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแก้วเอาไปสำหรับใส่ปากกาใส่ดินสอใส่ยางลบอุปกรณ์เครื่องเขียนผม
อืม ครับ
จะตั้งไว้หัวเตียงผมก็จะนั่งทำการบ้านก่อนครูสั่งการบ้านมาผมก็นั่งนั่งทำผมเป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว เวลามีงานอะไรค้างๆเนี่ยผมจะไม่ยอมทิ้งเอาไว้ผมจะทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนนอนถ้าทำงานไม่เสร็จการบ้านไม่เสร็จนอนไม่หลับไม่สบายใจเราก็อ่ะก็นอนนอนก็ทำการบ้านเสร็จวางไว้หลังๆมาเนี่ยพอไอ้เลี้ยงมันเอาตังค์มาให้
เออ
ไม่มีที่เก็บกระปุกออมสินไม่มีผมก็เลยเอาปากกาทั้งหมดเทกองกับพื้น
เออ เออ
แล้วก็เอาไอ้แก้วใบเนี้ยเอาเศษเหรียญมาใส่ไว้จนประมาณเกือบเต็มแก้วแล้วมันเอามาให้ทุกวันวันเว้นวันมันเอามาให้มันเอามาให้เรื่อยๆ
อืม เข้ามาจากไหนเออ
พอเสร็จปุ๊บ นั่นแหละพอเสร็จปุ๊บผมก็อ่านไว้เพราะวันนั้นน่ะ ผมจะได้ว่ามันเป็นวันพฤหัส ทุกวันพฤหัสเนี่ย จะต้องแต่งชุดลูกเสือ
อืม
ครับ
ผ้าพันคอสีม่วงเนาะของสุโขทัยเนาะข้างหลังเป็นตาพ่อขุนรามก็แต่งชุดลูกเสือไปยังเท่แล้วหูเดินเวลาใส่ชุดลูกเสือนี้มาดมันมากเดินไปอย่างเท่เลยพอไปถึงชั่วโมงเสือคาบสี่ตอนบ่ายพอถอดหมวกออกทำกิจกรรมเพื่อนหัวเราะแบบ
เออ
อย่างเงี้ยหัวเราะแบบตลกอ่ะมึงทำอะไรไปอะไรพวกมึง
เออ เออ
มึงไปส่องกระจกสิแล้วก็ไปบอกเราด้วยนะมึงไปส่องกระจกสิอะไรวะกูเป็นอะไรวะก็เลยไปส่องกระจกคุณต้องใหม่คิ้วผมตรงเนี้ย
เออ เออ
หายไปหมดเลย
อุ้ย
หายไปทั้งแถบ
ทำไมอ่ะ
ทางนี้ทั้งแถบพี่เนตรมีดกงมีดเนี่ยไอผมทั้งเนี้ยโดนโกนไปหมดเลย
เออเออ
เฮ้ย
คือผมแบบกูต้องหลับถึงชั้นแมกมาเลยเนี่ยถึงแบบมีคนเอามีดมาโกนหัวกูแล้วกูไม่รู้ว่า พี่เนตรคิ้วหายหมดเลย ทั้งคิ้วทั้งผมไม่เหลือเลยแล้วเป็นแถบเดียวด้วย
เออ เออ
โอ้ยตายแล้ว
เราก็เลยบอกว่าชิบหายเอ้ยเลี้ยงแน่ๆเลยอะ
เออ
แล้วตกตอนคืนมามันชอบมาเคาะหน้าต่างแต่ผมจำได้ว่าวันนั้นน่ะผมล็อกหน้าต่างล็อกประตูหมด
อ๋อ อืมอืม
อืม
ทุกด้านน่ะไม่มีเลยไม่ได้มีเปิดไว้เลยแล้วคุณหมายคิดว่าวัดสมัยก่อนน่ะหน้าต่างมันไม่ใช่หน้าต่างเบาๆเหมือนสมัยนี้นะ
อืม
เออ
อ่า
มันจะเป็นไม้แผ่นใหญ่ๆเป็นกระดาน
ใหญ่ๆอ่ะหนา
แล้วไอ้ตรงระหว่างขั้นกลางหน้าต่างมันจะเป็นไม้แบบครึ่งท่อนน่ะที่คาดมาเงี้ยเหมือนประตู
ๆเออ
อ่า
โบสถ์อะนึกภาพประตูโบสถ์หรือปะแต่มันจะไม่ได้ยาวขนาดมันจะเป็นสั้นๆ
เออ เออ
ครับ
แล้วจะเป็นแบบเยอะๆๆอะผมก็ลงกรหมดเลยนะ ไม่มีทางแม้กระทั่งแบบอ่ะสิงสารสัตว์ตัวแบบเข้าไม่ได้แน่ๆ
มันหนัก หน้าต่างมันหนักอืม
มันเข้าไม่ได้แล้วใครจะเข้ามาโกนหัวกูวะ
เออ
เราก็เลยคิดว่าไอ้ห่าถ้าเกิดมันโกนขนาดนี้ถ้ามันมีดปาดคอกูกูได้กลับชาติไปเกิดแล้วล่ะ
อืม
คงตายไปแล้วอะ
เออ
นี่กูหลับ ลึกขนาดนั้นจนไม่รู้เลยเหรอวะพอเสร็จปุ๊บกลับไปผมก็จัดการไอ้เลี้ยงก่อนเลยเพราะว่ามันไม่มีใครแกล้งผมคนอื่นมันก็ไม่ได้มาสนใจเพราะว่า
เออ ครับ
บางคนมันโตกว่าผมไงบางคนก็แก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ไอ้เลี้ยงมึงแกล้งกูเหรอกูไม่ได้แกล้งมึงกูไม่ได้แกล้งมึงบอกงี้กูไม่ได้แกล้งมึงมันมีคนสั่งให้กูทำกูไม่ได้แกล้งมึง
เออ เออ
ฮะ
มันก็วิ่งหนีผมพี่เนตรมันก็วิ่งหนีผมหายเข้าไปผม
เออ เออ
มีคนสั่งให้อืม
ก็ไล่ใช่ผมก็บอกไว้ไม่ได้เลยฮะถ้าวันใดวันหนึ่งกูนอนอยู่แล้วมึงเอามีดปาดคอกูตายแน่เลยผมก็เอาเรื่องทั้งหมดไปฟ้องหลวงลุง
เออ เออ
ผมบอกหลวงลุงครับไอ้เลี้ยงมันแกล้งผมเนี่ยเอาอีกแล้วเขาบอกไอ้แล้วเด็กวัดชอบแกล้งกันทำไมมันแกล้งเลยมึงอะไม่มันเอามีดมาเนี่ยไม่โกนเลยไม่รู้มาโกนหัวผมแล้วคิ้วผมก็หายเว่งไปข้างนึงเนี่ย
อืม เออ
อืม
บอกก็มันจะยากอะไรล่ะทำไมครับหลวงลุงมึงก็โกนอีกข้างดิจะได้เท่ากัน ผมก็บอกโอ้โหถ้าผมโกนนะผมบวชเลยไหมหลวงลุง
โอ้ยหลงลงครับ
แกก็เป็นคนติดตลกของลุงอะแต่คนติดตลกหน่อยนั่นแหละบอกมึงก็โกนในข้างสิมันจะได้เท่ากัน
ครับ โอ้
พอเสร็จปุ๊บผมก็บอกเออคงพึ่งพาใครไม่ได้แล้วต้องพึ่งพาตัวเอง
เออ
ขนาดลงกรล็อกหมดขนาดนั้นนะ
เออ
มันยังเข้ามาโกนหัวผมได้
เออ
แล้วพอเสร็จปุ๊บวันนั้น ผมจำชื่อสัปเหร่อไม่ได้ว่ะผมจำชื่อไม่ได้อ่ะชื่อตามีแล้วกันอ่ะ
อืม
อ่าอ่า
ตามีสัปเหร่อ
อ่า
เขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็มาหาหลวงลุงเขาบอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ไปช่วยไอ้เลี้ยงหน่อยบอกทำไมอ่ะมันอยู่ศาลาธรรมสังเวชบอกเอ้าไปอยู่ทำไมข้างในล็อกไม่เหรอ
อืม เออ เออ อ่า
ล็อกประตูไม่เหรอประตูมันเป็นประตูคล้ายๆเหมือนอาคารพาณิชย์ที่แบบเป็นประตูเหล็กที่ต้องดึง
อ่า
ประตูยืด
คลืดเงี้ย
หากัน
ประตูยืด
ดู
เออ
อืมอืม
ยืดอ่ะแล้วมันล็อกกุญแจตัวยูอย่างดีล็อกหลายชั้นมากซึ่งมันไม่มีทางเข้าศาลาธรรมสังเวชเนี่ยและไอ้เลี้ยงมันชอบแวบเข้าไปคุณทำไมรู้มันแวบไปยังไง
เออ
ยังไงฮะ
มันปีนฝ้า
โอ้โห
มันปีนฝ้าจากห้องน้ำพี่ได้จำห้องน้ำที่ผมบอกว่าผมไปเปลี่ยนห้องเสื้อผ้าได้ไหม
เออเออ
ห้องน้ำตรงนั้นน่ะมันจะมีทางปีนขึ้นไปแล้วมันก็ไต่ฝ้ามาแล้วฝ้าน่ะมันเป็นฝ้าที่มันไม่ใช่ฝ้าเป็นแผ่นแบบนี้
เออ ครับ
มันเป็นฝ้าลอยที่เป็นแผ่นจัตุรัสแบบนี้
อ๋อเออเออ
แล้วมันมีไอ้อลูมิเนียมห้อยอ่ะ
อ๋อ
เออเออเออ
บางๆอ่ะแล้วมันก็ไต่ไต่มาอะไรไม่รู้แล้วฝ้ามันขาด
โอ้ โอ้โห
แล้วมันก็ตกลงอยู่ในโรง
อืมฮะ
โรง
ตกลงมาอยู่ในโรง
ที่เป็น ตกลงมาอยู่ในโรงแล้วโลงก็พังไปแล้วมันอยู่กับศพแล้วมันออกไม่ได้
อุ้ยตายแล้ว
เหรอ
แล้วมันก็ร้องมันก็เจ็บโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
โอ้ย
ตอนแรกสัปเหร่อก็คิดเป็นผีวิ่งเหมือนกัน
เออ
นึกว่าผีหลอกแต่มันโพเพแล้วไง
เออ
คือแบบบรรยากาศคือแบบว่าผีออกตอนไหนแต่อีดอกคือตอนนั้นคือน่ากลัวมากนะ คือไม่รู้ผีออกตอนไหนแต่น่ากลัวแต่พอเสร็จปุ๊บโอ๊ยแล้วอีกศพที่ตายเนี่ยเป็นผู้ชายด้วย
โอ้โห
อืม
แล้วไอ้เลี้ยงก็เป็นเสียงผู้ชาย
อืม
โอ้
เออ
ยเหมือนแบบคนเจ็บอะคนจุกอะคือทำไมคือมันตกมามันสูงอยู่นะ
เออเออครับ
แล้วตกไปแทกในโลงอะแล้วศพก็เหม็นน่ะมันก็ ผมก็เลยรู้แล้วว่าไอ้เลี้ยงเอาตังค์มาจากไหน
เออ
อีห่ามึงไปควักตังค์ออกมาจากปากศพพี่เนตร
โอ้ โอ้
เหรอ
ใช่แล้วเงินทุกบาทที่มันเอามาใส่หัวนอนผมไว้อะที่อยู่ในแก้วน่ะ
ย
อืม
ก็คือเงินจากปากศพทั้งนั้นเลย
อืม
เฮ้ย
นั่นแหละบอกอะแล้วมึงเอาเขาก็เลยถามสืบความเนาะลุงหลังจากที่มาเอาตัวเสร็จอะเขาก็ตีมันว่ามันเงี้ยมึงจะเอาไปไหมมึงเข้าไปทำไมอะไรเงี้ยผมมาเอาตังค์มาให้บูนมันกูก็อ้าวไอ้นี่ซัดทอดไอ้นี่ซัดทอดกูจะโดนด้วยไหมเนี่ยบอกลุงผมไม่รู้เรื่องนะผมไม่ได้ไปใช้มันนะบอกอะก็มันเป็นคนดีมันให้ของผมใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ
ผมก็เลยหาตังค์มาให้มัน
เออ
เออ
ตอบแทนบุญคุณแล้ว
เออ
โอ้
พอเสร็จปุ๊บเขาก็เลยถามว่าผมก็เลยถามว่าไอ้เลี้ยงแล้วที่หัวกูเนี่ยใครทำ
อืม
มันก็เลยบอกว่ามีคนให้มันทำมีคนให้มันทำบอกอาทำเนี่ยเขาบอกยังไงมันบอกว่าใครก็ไม่รู้มันมาบอกกูมันบอกว่าเนี่ยตามมาสิมันบอกตามกูมาสิแล้วก็บอกว่าเนี่ยมึงเข้าไปตรงนี้
อ๋อเหรอ อืม
แล้วอยู่ๆหน้าต่างที่ผมล็อกอ่ะมันบอกว่ามันเปิดได้ซึ่งหน้าต่างตรงเนี้ยคุณตรงใหม่มันเป็นหน้าต่างที่ติดกับเตียงผม
เหรอ เออ
คือผมเป็นคนชอบนอนใกล้หน้าต่างเวลาเปิดปุ๊บบรรยากาศ location ต้นลีลาวดีโผล่มามีดอกสีขาวๆมองแล้วหน้าต่างแล้วแบบบรรยากาศคือ
อืม ฟิน
มันฟินมันธรรมชาติมันร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ยว่าต่างจังหวัดอ่ะต้นไม้ขึ้นแบบอึมครึมอึมครึมอย่างเงี้ยเราเห็นปุ๊บเราก็แบบมันตรงเนี้ยเหมาะแต่ที่ไหนได้หลังจากนั้นมาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ผมย้ายเตียงเลยผมไม่นอนแล้วใกล้หน้าต่างคือมันบอกว่ามันเปิดหน้าต่างมาแล้วมันก็เอามีดโกนหนวดเรานั่นแหละ
อืม
เฮ้ย
ที่วางงั้นนะมาโกนผมมาก
เออ โอ้โห โอ้โห
มันบอกมีคนใช้มันทำอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเจอผีจริงๆหรือมันโกหก
เออ
เออ
หรือ มันอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือมึงอะโกนหัวกู ทั้งแถบเลยอะ เริ่มเป็นไปได้ไงพี่เนี่ยผมไม่รู้สึกตัวแล้วผมจะหลับลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
หลับ
นี่ค่ะ
อะไรนะชั้นเลยนะแมกมา
แมกมาลึกมากใจกลางโลกเลยอะลึกไปลึกที่ดูใจกลางโลกอะ
ไม่ไม่
แล้วมีโกนสมัยก่อนมันเป็นมีโกนขนนกเนาะไอ้มีโกนที่เป็นรูปขนนกอะ
อืม
เออที่มีด้าม
มันคมมาก
ด้ามเขียวๆว่าคมมาก
ใช่มันฟืบไปเนี่ยแบบ คิดไม่ออกถ้ามันอยู่ตรงเนี่ยคอกูเนี่ยกูคงตุยไปแล้วล่ะ
แล้วสาเหตุคือโกนทำไม
มันบอกไอ้คนนั้นใช้ให้ทำ ไอ้คนที่บอกที่มาบอกมันน่ะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คนนั้นคือใครหรือมึงมาโกนกูเองหรือเปล่า
เออ
ก็ไม่รู้คือคนบ้าพี่เนตรมันจะพูดไงก็ได้เนาะ
เออ เออเออเออ
เราก็ไม่รู้คือเรื่องนี้ฟังดูยังไม่มีผีออกเลยนะเนี่ย ใช่ไหม เท่าที่เล่ามายังไม่มีผีออกสักตัวเลยนะ
แต่มันน่ากลัวแล้วมันก็ขำด้วยนะ
เออเออเออ
เออจังหวะมันได้1 2 3 4 ลุ้นทุกนาที
ทำได้ยังไงวะ เออจริง
แต่แล้วตังค์อันนั้นเอาไปทำอะไรต่อ
ตังอันนั้นก็อยู่อย่างนั้นพี่เนตรแล้วผมก็จำได้ว่าผมเอาไปเทที่ต้นโพหรือไงนี่แหละผมไม่ได้มาใช้
อ๋อเหรอ
อืมอืม
ใช่เพราะว่าบางเหรียญมันก็ดำ <coughs> คือเมื่อก่อนต้องยอมรับท่านผู้ชมคือมันไม่มีเงินใช้จริงๆ
อืม
บางทีเราก็เอาขี้เถ้ามาโรยเนาะแล้วก็บีบมะนาวใส่มันก็จะกัดฟู่เหรียญก็จะขาวเราก็จะไปใช้แต่หลังจากที่รู้ว่าไอ้เลี้ยงควักมาจากปากศพเราก็ไม่กล้าใช้อีกเลย
อืม อืม
เรามันเอาจริงมันไม่กลัวคนบ้ามันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
เออ
ไอ้ที่มันตกไปมันไม่ได้กลัวนะพี่มันเจ็บ
เจ็บ
มันแน่นมันจุกมันไงแล้ว ไอ้รู้แล้วอีกครั้งแรกทำไมมึงที่ทำแผลอะไอ้อลูมิเนียมมันบาดมันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขาเออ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 
มันสารพัดไอ้เลี้ยงอ่ะมันจะมีปล่องลงของมันมันจะมีปล่องลงคือพอลงมาเสร็จปุ๊บคือจริงๆอ่ะมันจะไต่ลงมาจากห้องน้ำพี่เนี่ยคือ
อืม อ๋อ
location มันจะมีคานปูนอยู่
ครับ
เออ
พอมันขึ้นจากห้องน้ำเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยมันจะมีช่องลงเปิดฝ้าได้แต่วันนี้นางไม่เปิดลงช่องนี้ไงนาง
เออ
เออ
ขี้เกียจนางไต่ยาวไง
เออ
นางไต่ยาวจะให้เลยไปถึงตรงศพพอดีเออลงใกล้ๆก็คือลงไปในศพเลยไงลงไปลงศพเลย
อ๋อกะไปลงใกล้ๆเลย อืม โอ้โห
ช่ำๆเลยสิคะ
เลี้ยง เลี้ยง
เออเออเออ
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงเล่นบทเป็นนาตาชาโรมานอฟ
อืม ใช่เจ้าของเหรียญใช้ให้ทำหรือเปล่าเออไม่แน่ใจเหมือนกันเธอ
อืมอืมอืม
เออ
มันเป็นคนบ้าเนี่ยเราเอาอะไรกับคนบ้าไม่ได้หรอก
เออ แล้วหลังจากนั้นเลี้ยงเป็นไงบ้างหลังจากที่เราเรียนจบแล้วอะไรแล้วเลี้ยงเป็นไงบ้าง
อืม
มันไปขโมยของเขาอะมันซัดเซพเนจรแต่ว่าถ้าไม่ได้เลี้ยงนะก็จับตัวไอ้คนที่ฆ่าเจ้าวาดไม่ได้นะ
เฮ้ย
อืม
เหรอ
เจ้าวาดโดนลวงไปฆ่า
เหรอ
ว้าย
ลาคู่เพราะว่า แกมีพระเครื่องสมัยเก่าเยอะมาก
อ๋อพระเครื่องแพง
และพระดังๆแพงๆใช่
ชาวว่าที่ไหวนะ เหรอ
ๆหลวงลุงเราอะนะ
หลวงลุง
อ๋อ
คืออันนี้เป็นเหตุการณ์หลังที่ผมจบมาอยู่กรุงเทพแล้ว
เออเออยังไง
นั่นแหละก็คือเหมือนฉันแบบนิมนต์ไปแบบตอนคืนอะไรเป็นญาติคือญาติกันอย่างเงี้ยแต่พอเสร็จปุ๊บทุบก็ไม่ตายตีก็ไม่ตายฟันก็ไม่เข้ายิงก็ไม่ออก
เออเออ
เหมือนมีวิชา
อ๋อ
เหล็กแฉลงพี่เดชที่งานด้ามไม่ใหญ่บ้านเราอะ
ทิม อื
รูทวาร
ม
อ๋อจิ้มที่รูทวาร
ใช่ แล้วก็ยัดใส่กระสอบไว้ไปทิ้งไว้ในแม่น้ำยม
อายครับ
ผักตบชวาก็ปิด ไอ้เลี้ยงเนี่ยเป็นคนไปเจอ
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็มาบอกอันนี้คือเป็นเรื่องเล่านะที่ชาวบ้านเขาเล่าต่อกันมานะเพราะว่าตอนนั้นผมมาเรียนอยู่พอช่างแล้วไง
ครับ
จบจากที่นู่นแล้วก็เลยไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่บวชก็คือเหตุการณ์มันจะวนลูปไปตรงเนี้ยพอ
อืม
อืม
หลังจากนี้ปุ๊บเรารู้ว่าแกเสียแล้วพอถึงนั้นเราก็กลับไปบวชตอนอายุ23
อืม
โกรธแกก็จะอยู่ด้าน ตรงข้ามกับพุ่มเฟื่องฟ้า
อืม
ที่เคยกระโดดเข้าไปโกรธแกอยู่ตรงนั้น
อ้าว <laughs> เหรอ
ครับ
นั่นแหละเราเห็นปุ๊บเราก็ระลึกถึงตรงนี้ฟุ้งฟ้าที่กูเคยเข้าไปโดนทิ่มอะไรเงี้ยก็
เออ
อืม
นึกถึงตลอดตอนนั้นที่บวชอยู่นะพอตกตอนคืนก็ได้ยินเสียงคนชาวบ้านทางนั้นเขาจะบอกว่าได้ยินเสียงคนมากวาดพื้น
อืม
ใช้ไม้กวาดทำมะพร้าวกวาดแคลกแคลกตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งถ้าเราอีกมันก็จะยาวไปอีกไกลเลย
เออเออ
ครั้งหน้าต้องมาแล้วแหละ
เอาประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหมันไหมฮะสนุกไหมฮะ <laughs> ครับผมว่าสุดนะ
โอ้ย ครับ สุด สุดจริง
เออผมว่าสุดนะครับ อ่า